สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้ บันทลายอันนี้มันที่เที่ยงแล้วต้องละ
<laughs> ทันอยู่ทันอยู่ FC บอกว่าได้หอดบ่ายสองครึ่งว่าสั่น <laughs>
เอ๊ะ
เป็นจังไดทางนั้นคึกคืนบ่โตใดคึกคืนทางนั้น
โอ้ยอ่านเบิดอะไรก็ได้
โอ้ยแล้วสิเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
บ่ได้จังไดแล้วก็บ่ซื้อหัวมันแหละเนาะ
โอ้
จ่าย45มั่งจ่าย50มั่งโอ้ย
เขาก็เฮ็ดจังสั่นเหรอ
บ่ฮู้แต่ว่านั่งอัน หันใจอยู่นี่มันเป็นจังไดมันสิผิดกันเฮาคักปานนั้น
<laughs>
ดีตัวดีล่ะมันสิบ่ให้เฮาเสียเงิน
ค่ะพ่อ
เออ มันยังอ่านก็อ่านไป
อันว่าแม่นเบิดทุกโตพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่อยถึงแล้วทั้ง3ตัว2ตัวประมาณ70 60 70
บู๊ย บ่เหลืออันที่เฮาสิให้ไว้ช่องว่างให้เฮาเลยบ่
แม่น905 904 04 4 0 9 5 5 9 9 7 7 9 7 2 2 7ยัง7337
โอ้
1441แม่นเป็นเบิดทุกตัวโลด
มันเป็นเลขเฮาเบิดเลยตัวหั่น
จังว่าโอ้ยจังว่า โอ้ยนั่งถอนหายใจกูเอาจังได๋เนาะว่าสิเอาไปมาว่าสิบ่เล่นดอกงวดนี่
อืมเล่นไปก็บ่คุ้มติ
แม่นมันบ่มีทางเลือกเลยนะ
แล้วได้ลอตเตอรี่ไว้บ่ล่ะงวดนี้น่ะ
ก็สิซื้อเลขฝันนั่นแหละ00นั่นแหละ
อืมตั้งแต่มื้อนั้นมายังบ่ทันได้มีฝันอีกอยู่แม่นบ่
บ่ ฝันเอาเงินให้แหละเทื่อนั้นก็แล้วเลยก็บ่ฝัน
ฝัน ค่ะ
มันสิมา00อีหลีบ่จังว่าเลข
อืม
ตัวมันบ่อั้นนี่บ่
แม่นอยู่ดอกบ่เคยอั้นจักเที่ยดอก00
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็มาลอยออกดีดีเดะบ่อั้นหั้น
00 01 10บ่อั้นแล้วนี่
ค่ะ
มีไผซื้อแหละ
อืม
อันซื้อก็สินี่ล่ะคันเสื่องก็สิเสื่องลองเบิ่งนี่ล่ะ00นี่ล่ะ
จ้า
0110จังซี่ล่ะมันจังบ่ได้ลงทุนหลายซ่าคูณซ่าพอ
แม่นอยู่ดอกพ่อ
มันต้องไปหยังมากมาย สิว่าจังไดเนาะ เพราะว่าหันหาทางใดมันก็อ่านเบิดจังว่าเฮาสิว่าจังได
เอาแล้วมื้อนี้เทวดาบ่ทันได้เอาโชคลาภมาส่งเฮาบ่มื้อนี้
ก็มาอยู่มันก็มีนี่ล่ะรถคันแรกก็มี เลขมันคือเป็นจังซี่จังวะมันดิ มันก็งามอยู่แล้วมัน847
847ติ
เออ
อืมอุ๊ย47 847
847 7447แต่บ่ทันได้เลขไทยมันออกจักเทื่อแล้วบ่นะ
เขา บ่นะหนูว่ามันมีแต่37บ่ออกไป
เนี่ยแม่น37 27เนาะ
ค่ะ
ที่มันออกเลขแถวนี่ว่า84เนาะ
แม่นค่ะ
84ที่มันออกไปแล้ว มันจะยัง47บ่ทันออกบ่เลขไทย
อืม
8 87 78มันออกไปแล้วเนาะ
87ออกไปแล้วจ้ะ
เหลือแต่47ที่เขาเรียกไม่ถึงระบบ847
<laughs> เอาสามตัวตรงรถบ่
เออ
คือสิโพดแต่เอา เทวดาบอกว่าโว้ยว่าสิเอามาให้สองตัวบ่แม่นนี่มันออกสามตัวตรงนี่บ่ธรรมดาเดินี่
ห่วยเห็นบ่เลขเล่าคุ้มกันน่ะเอาอีกจักคู่แหน่คู่แหน่356บ่เห็นบ่
จ้า
มันก็ยังเข้า3ตัวเนาะ
เอ้ยบ่ธรรมดา
<laughs> บอกเรื่องเลขเล่าเนี่ยคุยกันเล่นคุยไปคุยมา
ค่ะ
ว่าสิให้เลข3ตัวหางเดียวโอ้ยมันหน่อยพอเทียนทองว่า
แม่น
กันไว้แหน่จักตัวจังไหนจะไปบอกว่า356บ่ถึงเนาะ
โอ้ยปับแปบโหลดตี
นั่นแหละอันนี้กันมันสิเป็นกันยังวะ นี่กันบนส่งมาให้เลยบ่ได้847
อืม
เพราะว่าเลขกันถ้าหมุนไปใส่มันออกไปเบิดแล้วยังแต่47บ่ทันออกกันบ่ล่ะ
ค่ะพ่อ
นั่นน่ะ มันสิบ่แม่นแล้วบ่47นี่
อืม เขาเอามาเฮ็ดหยังล่ะมื้อเช้านี่
โอ้ เอาว่า อันนั้นล่ะปลายางกับชาแบตเตอรี่
โอ้ มาคันเดียวเลยบ่มื้อนี้มีคันเดียวนี่บ่เขามาน่ะ
มาแต่ขั้นแรกมาเอาหันก็มี มันมีสองขั้นอยู่ว่าหันขั้นหนึ่ง
อืมแต่ว่าเฮาสินับแต่คันแรกล่ะเนาะรถพามาคันแรกอะค่ะ
ฝรั่งรถมาขั้นที่สองนี่รถฝรั่ง
อืม
รถฝรั่งมาซ่อมเบรกซ่อมหยังมันเป็นสันนะมัน เห็นบอกมันเลขกันเลขงามนี่แหละ
ตัวใดล่ะพ่อ
90 9037
เอา <laughs> อันนี้ก็งามเด้บัดนี้เอาก็มีแต่คันโตงามๆเข้ามาแท้
9037นี่37บ้านพ่อนั่น37 27อันเบิด
โอ้ดังเจ็ดตีทางนั่นตี
แม่นดังเกียรติ
อืม
นั่นแหละ แต่ว่าคือเลขงามนี่ขั้นที่สองอยู่แล้วงามแต่ขั้นมันจะเข้ามามันเลข47มันออกยากเลยเส้นสอง
แม่นอยู่ดอกพ่อ
คันเรานี่ตีรถแลกแต้มหนึ่งก็เป็น37ที่เก่าหมดละ
ค่ะ
นั่นแหละมันจะจังซี่แหละ คือมันสิออก 037 937
นั่น <laughs> อิหยังก็คือไปเบิดแล้วเลขตอนนี้ออกได้เบิดทุกตัวเดิเดี๋ยวนี้
การอะไรจังว่ามันหลักการแล้วมันก็เลยกลายเป็นบ่ม่วนนะเช่นสอง
แม่นอยู่อันนั้นน่ะก็อั้นไว้อันนี้ก็อั้นไว้ติ
อันนั้นก็อ่านไว้ตั้งใจแล้วว่าสิซื้อจังซี่เอา
ค่ะ
เขาผัดอันจังซี่นะ
ค่ะพ่อ
บาดนี้ก็สิไปหันหาเลขร้อยบาดเลขร้อยเขาบ่อันเนาะ
อืมฝันเท่าหั่นตี100หั่นติ
แม่น ฝันว่าเขาเอาเงินให้100จับยัดใส่กระเป๋าอย่างดีเรียบร้อย
ค่ะ
มันก็สิบ่แม่น ว่ายทอง00นี่ฟ้าแตกอยู่เด้อมื้อแลง
มือ
เนาะ
<laughs> พ่อสุราได้เห็นแล้วสั่นนะคันออก00
ออก00มานี่เฮ่แท้แหละ
ค่ะ
เนี่ย00กับ01เอาแน่นอนบ่ได้เด้อเลข01เด้อ
แม่นอยู่ดอกพ่อเคยบอกว่าเลขศูนย์กับเลขหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกันบ่ตามสิ้นของพ่อว่า
มันก็เลขเดียวกันออกมาย่ำไหนมันก็เป็นจังซั่นแล้วเลข0กับเลข1เนาะ
ค่ะ
อันผู้ใดซื้อติด0ต้องซื้อ1ใส่น้ำซื้อ1 0ซื้อ1ซื้อ05ก็ต้องซื้อ15นำมึงนี่แหละ
อืมมันจะเป็นจั่งซั้นเนาะ
ซื้อ04ก็ต้องซื้อ14นำมึงนี่แหละ
ค่ะ
นั่นแหละแต่มีเลข0กับเลขอันมาเลข0มามันเป็นซั่นนี่แต่ว่ากันอันมีเลข1มาเฮาก็ซื้อเลข0นำมึงนะ
จ้าพ่อ
แต่ว่าขึ้นเป็น2คือบ่เคยเห็นมันขึ้นจะเกิดเลยล่ะ
อืมมันสิอยู่แค่ศูนย์กับหนึ่งนี่ล่ะติ
เลขมันใกล้กันไง
ค่ะค่ะ
เลขมันยับมันลงหากันได้ ตอดไปโหลดป้าแปะโหลด
อืม <laughs>
มันละเป็นบ่ม่วนเป็นบ่สวงมันกันจังซี่แหละเลขมันเฮ็ดเฮานะ
แม่นอยู่พ่อ
มันกันไว้จังว่า คันไผจะคิดว่าอัน เสื่องดวงนี่ เสื่องดวงกับหวยนี่แต่สมมติว่า นี่ถ้าสมมติเราถูก101อ่ะ 101แต่มันจะได้อยู่
ค่ะ
7,000 ใช่ไหม
ค่ะพ่อ
มันจะลดเหลือ 5,000 สินะ
อืม
บาทลงทุนต้องลงทุนหลายบาทลงทุนหลายเกิดว่า อันนี้มาเขาเลาะหนีก็เซ็ตเหยียดเหลียดบาทบ่มีเงินซื้อข้าวกินเนี่ย
บ่มีแล้ว
เนี่ยมันเฮ็ดได้เนาะ
ค่ะ
บาทแม่เลขซุมื้อมันก็อ่านไปเบิดโตๆแบบพออ่านได้ละตามมันพอเลขอ่านแหน่เขามันหลายโตเนาะ
อืม
มันก็จ่ายหน่อยลงบาทมันก็แทนที่สิได้จ่ายหลายก็ได้จ่ายหน่อย
ค่ะ
เขาก็ได้เปรียบเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
แม่นจ้ะพ่อ
แต่ว่าคันมองบ่อั้นก็สิใครอยู่ นั่นแหละ มองมันบ่อั้นก็สิใครอยู่
ค่ะ
คันมองมัน อั้นหรือบ่อั้น เอาจังซี่ ลองเล่นเลขที่เอาไปให้นั่นน่ะให้ไปคู่เดียวลองเล่นเบิ่ง
ตัวใดล่ะพ่อ
431นั่น
431
เออ
เดี๋ยวเด้อ
คือที่บ้านดอก3113
431รถตีตัดเลนจับคู่เอารถเนาะได้สามหางหัน
แม่น นั่นแหละมันมีเท่านั้นเนี่ยมันหันไปใส่บ่ได้เด้เพราะว่ามันบ่มีเลข มันอั้นไปเบิดแล้วบัดนะ
ค่ะ
นี่ละลองเบิ่ง
ฟันสามตัว
เล่นคู่เดียวไปเลยเม็ดเดียวไปโลด
ค่ะพ่อ
เออมันก็บ่จังสิบ่ได้อันนี้ แต่ว่าส่วนมาก FC เขาจะบ่ค่อยเล่นดอกเลขไทย
ค่ะแมนอยู่พ่อ
เพิ่นทาเล่นแต่เลขลาวมันจะมีปัญหานะ
จ้า
เลขลาวแน่เลขห้าน้อยแน่อย่างนี้แหละ มีปัญหาเขา เลขไทยแล้วมีปัญหาโหลดนะ
แมนจ้า
เห็นบ่อนเลขซุ่มเลขลาวนี่ออกมาคืนนี่อ่านไปเบิดแล้วบ่มีครับไผบ่ขายจักคน
โอ้ไอหมายถึงเลขไทยมือเนี่ยไปอ่านตามเลขเล่าเมื่อคืนนี่เองสิบ่
แม่น
อืม
เห็นบอก72ก็อยู่ในหัน73ก็อยู่ในหัน
ค่ะ
62แห่งอันตั้งแต่6ปีพุ่น
แมนอยู่ดอกพ่อ
เออ นั่นแหละมันอันได้เบิดอันรับได้เบิดแล้วแต่เลขลาวออกปั๊บนี่เอาสมมุติเลขไทยออกมาแรกนี่ลาวมื้ออื่นนี่มันก็อันไว้อีกคนนะ
ค่ะ
นั่นเด้ แต่ว่ามันบ่ปล่อยช่วงว่างให้เฮาเลยเข้าใจบ่
อืม
บัดนี้ก็สิเฮ็ดจังได๋สิแหละ หากินยากไปแล้วต่อไปแบบนี้
อยากคักอีหลีโอ้ยเศรษฐกิจบ่ดีแล้วแถมยังอันแนวที่เฮาหวังนี่ยังสิมาอั้นไว้ให้เฮาอยู่ติ
เออนั่นแหละ
ปล่อยเฮาแหน่ก็บ่ได้
ว่างมาให้เฮาแก้อยู่เรื่อยจังซี่นะ
ค่ะ
บาด อันเสียเงินยังบ่แลกยังได้มาแก้เกมเจ้ามืออยู่
<laughs>
โอ้ย จักสิว่าจังใดวะ
จ้าพ่อ
นี่เอาที่นี่เอาอีกบ่นี่เอาลองเบิ่งบ่นี่เลขสูตรเลขลาวที่ เฮ็ดไปมันเข้าเมื่อคืนนี่
หมายถึงว่าสิเอามาให้ FC ลองพิจารณาว่าสิใส่ไทยมื้อนี้บ่จั่งสิบ่
บ่แม่นหมายความว่ามันสูตรเดียวกับเลขลาวที่มันเข้าฤดูนี่นะ
ค่ะ
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งบ่
แล้วพ่อเอาสูตรนั้นมาเฮ็ดเลขไทยเองสิบ่
แม่นเฮ็ดมันได้คู่เดียวน่ะ
เอาลองเบิ่งดูพ่อ
เห็นบ่อันเมื่อวานนี่ที่ให้ไปนั่นมันเม็ดเดียวมันได้356นะเห็นบ่
ค่ะค่ะ
ที่เฮาวนออกมามี35 36 56นะเห็นบ่
จ้าพ่อ
เออนั่นแหละนั่นสูตรนั่นเอาสูตรมาเฮ็ดเบิ่งมื้อเช้านี่มานั่ง พิจารณาเบิ่งนะ
ค่ะ
บาดนี้มันได้801
801
เม็ดเดียวคือกัน
เอาอย่าว่าเข่า01ที่เราตั้งใจไว้ตัวนี้
นะมันได้801
อื
ที่
ม
เลขสูตรนี้มันจะบ่หลายตัวนะ
ค่ะ
มันจะได้เลขแค่3ตัวแล้วก็มาวนกันเอาสินะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละมันก็จังซั่นนี่เลยนะสุดเมื่อเฮาสิบ่ได้สัมภาษณ์กันน่ะเฮ็ดสูตรนี้ล่ะมันจะเข้า46 กับ47เนาะ
อื ม ค่ะค่ะ
นี่แหละมาเฮ็ดเมื่อวานมันก็เข้า56 56ตรงๆเห็นบ่
ค่ะ
มันสูตรนี้ว่ามันไข่แน่อยู่เด้
ลองเบิ่งเนาะ
แต่ก็เลขบ่หลายตัวนำนะเทียนตอง
ค่ะ
เนี่ย พ่อว่าสูตรนี้พ่อเล่นอยู่เนี่ยมันก็ ยิ่งยาวมาหลายหลายงวดอันนี้ล่ะ
ค่ะพ่อ
อันนะ บาต่อไปนี่เว้าพื้นเลขลาวนี่ ที่ให้เฮ็ดให้แค่3คู่เท่านั้นเลข3ตัวคู่เดียวนะ
อืมก็สิมีตัดเป็นเลขจับคู่ได้แค่สามหางสิบอก
แม่น
โอ้ อ๋อแห่งดีตัวสั่น FC แห่งสิ ถือใจตัวหัน
เพราะว่าสูตรนี่คือจังเอาทาคือจังมันบ่ออกบนก็ออกล่างอยู่นะ
ค่ะค่ะ
จังซี่แหละ บ้านนี้ก็สิบ่ได้ หกหูหกตาได้บัดนี้
<laughs> ลองเบิ่งหันแหล้วเราก็พลิกแพลงหาสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ
กันนั่นแหละเฮาก็พลิกแพลงหาเอาเนาะ
ค่ะ
สูตรใดที่มันดีๆที่มันเดินดีเราก็เอาสูตรนั้นมา
ค่ะพ่อ
ตัวเลขมันก็ไม่ได้เยอะนะ
ค่ะค่ะ
ลงทุนก็ลงทุนน้อยนะ
แมนจ้า
จังซี่แหละลองเบิ่ง นี่ละเลขไทยเนี่ยมันได้801
ค่ะ
นั่นแหละ ต้องลองเบิ่งถ้าสมมุติเขาจะซื้อ3ตัวเขาก็ซื้อ801โลดจังซี่นะ
จ้าพ่อ
ได้สมมุติว่าซุ่มเขาวนเอานั่นก็นั่นแหละ80 81 01แค่นั้น3ตัว
แมนค่ะ
อย่างนั้นแหละมันบ่หลายตัวเพราะว่าเป็นแต่คืออยู่เลย
จ้า
นั่นแหละต้องลองเบิ่ง จังซั่นแหละ แต่ FC ก็ยังจะขาเลขลาวเลขห้าน้อยถ้าเจ้าได้เงินซุมื้อจังได๋
เมื่อวานนี่ไอ้ห้าน้อยก็มาลาวอีกคือเก่าดิเมื่อวานนี่แม่นบ่
แม่นห้าน้อยมันก็ออก2คู่ได้ว่านี่
นั่น แถมยังโดดมาลาวอีกไอ้73หั่น
แม่น อันแหละมันจะไปนำกันจังซี่ละไปนำกันลองซองอยู่
ค่ะ แม่นค่ะพ่อ
แต่ว่า มัน เอาสูตรใหม่เข้ามานี่มันก็ เลขมันก็ออกตรงๆเลยแล้วมันบ่ได้กลับเลยล่ะ
แม่นอยู่56หั่นน่ะสูตรนั้น
บาดเมื่อนั้นคือการเมื่อ46กับ47เห็นบ่
จ้าจ้า
มันก็ตรงอยู่เลยล่ะมันก็บ่ได้
เอาสูตรนี่ก็เข้าท่าตัวสั่นช่วงนี้
กลับนะ จังหวะนี่ก็สูตรนี้แล้วไปที่มันเดินเรื่องนี้มันจ้ะ
ค่ะพ่อ
สูตรบ่ยากหรอกสูตรนี้ง่ายอยู่แถวจมูกต้านดังนี่
อืมเอาง่ายๆนี่ล่ะเอากินง่ายๆตัวมันจั่งแซ่บ
ง่ายกว่าเก่าอีกครับ
ค่ะ
บ่ได้เปลืองปากกาสมุดเขียนใส่เสาเงินไว้กันก็ได้
พู้นน่ะ <laughs> คุยเด้ว่าซั่น
ตัวเลขครับ
ผู้บ่มัก
เลขสามตัวแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้เอากับบาทสิบ่ได้ใส่ บ่ได้เปลืองสมุดปากกาปานใดเด้บาดนี้
ค่ะพ่อ
ย่างไปก็หยิบ อัน กล่องแบตเตอรี่ได้ก็เขียนไว้โลดนะ
อืมเอาสูตรนี้ล่ะซั่นนะ
อันละสูตรนี้ก็คือ801
ของไทยนี่เนาะ801เนาะ
ลองเบิ่ง
จ้า
ครับ นั่นล่ะเม็ดเดียว แล้วแต่ผู้ใดอันสิมักสูตรใดก็เอา2จะมี2 431แต่801มันก็ลง1อยู่ได้ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะพ่อ
นั่นแหละ ทำกันอยู่
จ้า
ลองเบิ่ง เอาสูตรนี้ไปลองเบิ่งคันบ่ทันได้ มักกะ จะฝากไปจัดมัน
ค่ะค่ะ
นั่งเบิ่งซะก่อน
ค่ะพ่อ
ถ้ามันมาห่วยอันมา ตัวหนึ่งตัวใดนี่เนาะ80นี่8101นี่แต่มาคู่หนึ่งนี่ห่วยมันโอเคได้
แม่นค่ะ
นั่นแหละลองเบิ่ง เพราะว่าเฮาสิได้หาสูตรแบบ บ่ได้ไปเฮ็ดหลายสูตรนะ
จ้าจ้า
จังซี่นะเฮ็ดแล้วคือถือโลดเป็นหญิงไข่เด้
ค่ะ
บ่ได้เสียใจเนาะ เสียใจแต่ว่าบ่ได้ซื้อเมื่อคืนนี่เลขมัน
แม่นอยู่ดอก
พอจะบ่ซื้อเนี่ยบอกมันพอดีมันติดกับเลขไทยไง
ก็เลยไว้ถ้ารุ่นไทยอย่างเที่ยเดียวโลดติ
ก็เลยปล่อยมันไปซะก่อนพญาลาว
ค่ะ
มันเพิ่นมาออกซะโอ้
<laughs>
อันนี้จึงว่านี่แหละคือดวงไง ดวงเราจะไม่ได้เงินมันก็ไม่ได้
ค่ะ
มันดวงเฮาสิได้มันก็ปั๊บมาแล้วเด้
แม่นค่ะพ่อ
เขียนจังไดก็ถือ ถ้าดวงมี ถ้าดวงไม่มาอ้าวเจ้า อ่อนว่อนแต่ย้อนก็อ่อนว่อนย้อนแล้ว
ค่ะ
อันท่านเทวดาก็ได้ ขอแน่ขอแน่อย่างกัน บ่ฮอดฉันฮอดคิวเจ้าก่อนวะ
ค่ะ
อ่ะเว้าโดนแล้วหาเวลาลงห้านอวยพรให้จักหน่อย
จ้าพ่อ
FC ก็ได้เข้ามาฟังกับพิจารณาเบิ่ง อันเนี้ย มีแค่นั้นนะบ่มีหยังหลายดอก ก็ว่าจัดขัดกระพาน นะให้เป็นแนวทางผู้ให้ก็ได้ อันนี้ก็ส่งมันมานกันทุกผู้ทุกคนมาแรง ได้เงินได้ทองกันเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนเจ้าของซองหมดละสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ